สวัสดีค่ะพี่ชมนะคะ วันนี้พี่ชมจะมาพาทุกคนไปลบสตอรี่ที่เราโพสต์ไว้เองในแอปพลิเคชัน Facebook ค่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่ชมจะมาสอนทุกคนตั้งค่าสตอรี่ใน Facebook นะคะ แล้วก็จะมาทำการลบสตอรี่ที่เราโพสต์ไว้ใน Facebook กันนะคะ บางครั้งสตอรี่ที่เราโพสต์ไว้อาจจะเยอะจนเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นสตอรี่ที่เราโพสต์ไปแล้ว แต่เปลี่ยนใจอยากจะลบ เราก็สามารถลบได้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ชมจะพาทุกคนไปลบสตอรี่แล้วก็ไปตั้งค่าสตอรี่ด้วยว่าเราจะให้ใครเห็นสตอรี่ของเราได้บ้างนะคะ ตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสตอรี่ใน Facebook ของเรานะคะ มันจะเชื่อมกับ แอปพลิเคชัน Messenger ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตั้งค่าแล้วก็การที่เราจะลบสตอรี่เราก็ต้องกดเข้าไปที่แอป Messenger ของเราเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราเข้ามาที่ แอป Messenger เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่โปรไฟล์ของเราเลยค่ะ มุมบนซ้ายตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะคะ เพื่อมาดูด้านล่างนะคะ นี่นะคะ จะเห็นคำว่า Story อยู่ตรงนี้นะคะคำว่า Story กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ใครสามารถดู Story ของคุณได้บ้าง Story ของคุณจะปรากฏเป็นเวลา 24 ชั่วโมงบน Messenger และ Facebook นี่นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกก็จะมีตรงนี้นะคะ มีสาธารณะ มีเพื่อนเท่านั้น แล้วก็มีกำหนดเอง ตอนนี้เขาตั้งค่าให้เราอยู่ที่ สาธารณะนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบแค่เพื่อนเท่านั้น ที่เป็นคนที่เป็นเพื่อนเราใน Facebook เท่านั้นที่จะสามารถเห็นสตอรี่ของเรานะคะ เราก็กดเลือกไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ กดไปตรงนี้ แล้วถ้าเราไม่อยากให้สตอรี่ของเราเป็นแบบสาธารณะด้วย แล้วก็ไม่อยากให้ เพื่อนทุกๆคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook เห็นสตอรี่ของเราด้วย เราต้องการที่จะกำหนดเอง เราต้องการกำหนดเองว่าใครจะเห็นหรือใครจะไม่เห็น นี่นะคะ เราก็กดเลือกที่กำหนดเองตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือก ข้อนี้นะคะ เราก็กดไปที่กำหนดเอง เขาก็จะรันมาที่ หน้านี้นะคะ รันมาหน้านี้เพื่อให้เราเลือกเพื่อนนะคะ เพื่อให้เราเลือกเพื่อนว่านี่นะคะ เราต้องการให้คนไหน เห็นสตอรี่ของเราได้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่พี่ชมจะเลือกไว้เป็นแบบนี้นะคะ พี่ชมจะเลือกไว้แบบเป็นสาธารณะนะคะ สาธารณะหรือว่าเพื่อนเท่านั้นตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ว่าเราสะดวกให้ใครเห็นสตอรี่ของเราได้บ้าง จะเป็นแบบสาธารณะ หรือเพื่อนเท่านั้น หรือว่ากำหนดเองนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะมาทำการลบสตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสตอรี่ที่เราโพสต์เอาไว้นะคะ นี่นะคะ ก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะคะ เพื่อมาดูด้านล่าง นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะมีคำว่าดูคลังสตอรี่ตรงนี้นะคะ คือเวลาที่เราโพสต์สตอรี่ไป แล้วเขาจะเก็บรวบรวมสตอรี่ที่เราโพสต์ไปเรื่อยๆ เก็บไว้ในคลังสตอรี่ตรงนี้นะคะสตอรี่ทุกอย่างก็จะรวมกันอยู่ในนี้ เราก็กดเข้าไปดูที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงคำว่าคลังสตอรี่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้ามาแล้วสตอรี่ทุกอย่างที่เราโพสต์ไว้มันก็จะรวมกันอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะลบสตอรี่อย่างสมมติว่าเราจะลบอันไหนนะคะ สมมติว่าพี่ชมจะลองลบอันนี้ดูนะคะ จะลบอันนี้เราก็กดเข้าไปที่สตอรี่นี้เลยค่ะ กดเข้าไปที่สตอรี่นี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ จะมีจุด3จุดตรงนี้นะคะ จะมีจุด3จุดอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่เนาะ นี่นะคะ ตรงจุด3จุดตรงนี้ก็กดไปตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเรากดไปที่จุด3จุดปุ๊บ มันก็จะมีคำว่า บันทึกคำว่าลบตรงนี้นะคะ โชว์ขึ้นมาแล้วก็การตั้งค่าสตอรี่ตรงนี้โชว์ขึ้นมานะคะ ถ้าเราจะลบสตอรี่นี้เราก็กดไปที่คำว่าลบตรงนี้เลยค่ะ กดไปที่คำว่าลบเลยนะคะ นี่นะคะ กดไปที่คำว่าลบปุ๊บ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลบออกจากสตอรี่ของคุณหรือไม่ กระบวนการนี้ไม่สามารถเลิกทำได้นี่นะคะ ถ้าเราจะลบเราก็กดไปที่คำว่าตกลงตรงนี้นะคะ กดไปที่คำว่าตกลงเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะสตอรี่ที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็หายไปแล้วนะคะสตอรี่ที่อยู่มุมตรงนี้นะคะ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะลบสตอรี่ไหนเราก็กดเข้าไปที่สตอรี่นั้น กดเข้าไปแล้วก็กดที่จุด3จุดด้านบนขวามือ แล้วก็เลือกคำว่าลบนะคะ แล้วก็กดคำว่าลบได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าสตอรี่ใน Facebook แล้วก็วิธีการลบสตอรี่ที่เราโพสต์ไว้เองในแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราจะ ตั้งค่าสตอรี่หรือว่าลบสตอรี่ของเราใน Facebook นะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Messenger เพื่อไปทำการตั้งค่าแล้วก็ไปทำการ ลบสตอรี่ในคลังสตอรี่ของเราได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ